ครับคู่ที่สองครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเป็น King Devil ครับมาในชุดดำครับเช่นเคยครับเช่นเดียวกับขะแมร์ครับมาในชุดสีส้มครับ วันนี้ขะแมร์ชุดค่อนข้างพร้อมครับเช่นเดียวกับ King Devil ครับ ขะแมร์นี่ก็ยังควานหาสามแต้มอยู่ครับ เกมแรกเสมอช่อบางกอกสามประตูต่อสามครับเกมที่สองแพ้อากัสครับสองประตูต่อสามเช่นกันครับเดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับเจอกับ King Devil ที่แพ้มาติดต่อกันสองแมตช์ครับ โอ้ King Devil วันนี้ต้องพยายามเน้นแน่นอนครับ
ผมไม่ได้พูดสกอร์ ย้ำตรงไหน
มาดูครับเอาครับ King Devil ได้เริ่มก่อนแล้วจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ขะแมร์ก็เนี่ยครับผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชุดใหญ่อยู่ครับครับ แต่ให้มาลูกนี้คุณแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหได้ออกแรงเซฟก่อนเลยครับบอลยังไม่ออกด้วยครับ จังหวะสองแล้วจ๊อบลูกนี้ยังไม่ผ่านครับพี่ตูน แล้วให้มาไม่ดีครับกัด ตัดบอลได้ให้กลับมาตั้งที่พี่อ่านครับ ยังเคาะบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับคะแนน แล้วจังหวะนี้เสียบอลแล้วครับคิงเดวิลจะสวนกลับให้มาลูกนี้ไม่ตรงที่เลยครับ
แล้วใส่เบอร์เก้าสองคน
พี่อ่านลูกนี้ให้มายังได้อยู่ครับ เหลือคุณไปทางแคบแล้วลูกนี้โดนเตะทิ้งออกมาได้ครับ กลับมาที่การแล้วจะข้ามฟากมาได้ด้วยครับพี่กอล์ฟยิงมาลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ วันนี้ก่อนเกมครับผู้รักษาประตูของ King Devil ครับประกาศลั่นเลยครับวันนี้ โดนน้อยกว่าทุกแมตช์แน่นอนครับ
แมตช์ที่สอง
ของเกมที่ผ่านมาโดนมาค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าวันนี้ครับ ประกาศเลยครับ ว่า ต้องโดนน้อยกว่าสองแมตช์ที่ผ่านมาแน่นอนครับ แล้วยิงอัดลูกนี้ยังได้อยู่ครับตรงกลาง King Devil แม่แล้วเสียบอลให้กับขะแมร์แล้วครับกัดโดนสะกิดนิดนึงแล้วลูกนี้ แม่ฟาวครับเป็นวิธงครับนี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับการปะทะกันห้าสิบห้าสิบแบบนี้ครับ รู้จักขอโทษขอโพยกันครับ นี่ครับถือเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกๆทีมครับ พี่อ่านโยนมาลูกนี้ยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับเอาแล้วครับนี่งัดลูกเด็ดออกมาอีกแล้วครับแม่ เป็นลูกเก่งของพวกเขาเลยครับลูกโยนยาวที่มากดดันผู้รักษาประตูแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น King Devil ต้องระวังเลยครับลูกกลางอากาศครับ
ยังอยู่ที่กัสนะครับข้ามไปขวาโอ้โหโล่งจริงครับลูกนี้
จังหวะนี้ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เราให้มาลูกนี้สวยครับ King Devil เอามีพื้นที่ครับจังหวะนี้กระโดดข้ามฟากได้ด้วยครับแล้วยิงลูกนี้ก็โดนเหลี่ยมไม่ดีครับจังหวะสองพี่อัน กอบ แล้ววันทูกันจังหวะนี้ต้องย้อนกลับมาใหม่ครับ เซนเตอร์หาเตะทิ้งขึ้นหน้ามาอ้าวแล้ว บอลยังไม่ออกด้วยครับพี่เลไปตามเก็บได้ครับทางซ้าย แล้วเปิดยัดมาลูกนี้ไม่มีใครเลยครับโอ้โห กลับมาตั้งกันใหม่ครับ นี่ครับ กอล์ฟ ให้มาลูกนี้นิชคุณนี่ครับเป็นดาราเกาหลีประจำคาแมเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ผู้สาตู
ยังไปปัดออกมาจากเส้นแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะสอง
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
เกือบไป เกือบไปแล้วครับ
นี่ครับที่มาก่อนเกมผู้รักษาประตูของ King Devil มาประกาศไว้เลยครับว่าวันนี้โดน ต้องบอกว่าโดนไม่น้อยที่สุดครับแล้วเมื่อสักครู่นี่ครับไม่ใช่น่าจะไม่ใช่คำพูดอย่างเดียวแล้วครับ
ใช่ครับคนเรานี่มัน โอ้ยทำให้เป็นสิ่งด้วยครับ
แล้วพี่อ่านการ์ดลูกนี้ดูครับ มีเพื่อนเติมทางซ้ายยังไม่ให้ครับกัดแล้วมาทางซ้ายพี่อัน ก็จะล็อกลูกนี้โดนไม่ดีครับพี่โฮมเตะขึ้นมายังติดกัดแล้วยิงสวนลูกนี้ติดบล็อกครับ
โอ้โหเปิดฉากมาห้าทีนี่น่าจะเป็นของทางด้านคาแมร์อย่างเดียวแล้วครับ
ใช่ครับโอกาสส่วนใหญ่ต้องบอกว่าคาแมร์ เปิดฉากเลยได้ค่อนข้างเยอะกว่าในช่วงต้นเกมครับนิชคุณแตะมาพี่โฮมยังเตะทิ้งออกมา แล้วได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับกัด คุณ ย้อนกลับมาเลยครับ แล้ว แล้วเตะมาลูกนี้กรรมการน่าจะให้เป็นแฮนด์บอลหรือเปล่าจังหวะนี้ไปใช้มือช่วยจับบอลครับ ขออ่าสั้นๆลูกนี้เนี่ยหลบสวยครับมาที่นิโมโอ้แล้ววันทูจังหวะนี้ แต่เล่นลูกเสียวครับจังหวะนี้แล้วพี่เล ให้เร็วมาแล้วทำชิ่งหลุดมาสวยครับยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ การประสานงานเมื่อสักครู่ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะสำหรับ King Devil มีโอกาสแล้วต้องพยายามจบให้ได้ครับหลายๆครั้งนี่ครับมันจังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยคมครับ ตัด ครับตรงกลางแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ยังไม่ตรงตัวผู้รักษาประตูครับโอ้โหนี่ครับ โอ้วันนี้ผู้รักษาประตูฟอร์มดีมากเลยครับหลังจากผ่านต้นเกมมาครับ
ไอ้ไม้มึงเรียกกลางลงมาช่วยมึงหน่อยเฮ้ย
จาน ครับลูกนี้ตรงกลางให้มาคุณจับบอลไม่ดีแล้วแม่จังหวะสองยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ โอ้โหคุณนี่จับบอลแรกไม่ดีครับ ครับลูกนี้ห่างตัวไปแล้วยังโดนผู้เล่น King Devil ออกข้างครับได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับคะแนน นี่ถ้าคุณโดนสอยจากด้านหลังลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์แบบ ต้องระวังเลยครับการเข้าปะทะจากด้านหลังครับ เรามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับกัดรับหน้าที่เปิด เข้ามากดดันครับดูว่าจะเปิดหรือจะยิงครับโยนมาแล้วยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ให้มาพี่ตูลูกนี้ห่างนิดนึงแต่ยังได้ครับแก้ไขสวยครับพี่เลโดนลุมอยู่สองคนถ่ายออกมาทางซ้ายครับ แต่เราไม่ดีแล้วคาแมร์หลุดมาสองคน ยังไปช่วยดักไว้ได้ครับ ออกมาซ้ายสุดเลยครับมีพื้นที่ด้วยครับโยนข้ามมาลูกนี้จะให้พี่ตูนไม่ถึงครับพี่พงษ์ยังเก็บได้ครับจังหวะสอง แต่แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ กดเล่นเร็วเลยครับคะแนนนี่ครับ บอลอยู่ที่ตัดครับแล้วให้ตามช่องมาลูกนี้โดนลุมอยู่สองคนแล้ว จังหวะสองยังโดนผู้เล่น King Devil ออกครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับคะแมน แล้วมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ นี่ครับการปะทะกันห้าสิบห้าสิบครับเราอยากเห็นการขอโทษกันครับ ตัด ข้ามฟ้ามาสวยพี่อ่านดูครับแล้วยิงไกลลูกนี้ยังไปตรงตัวจังหวะสองโอ้โหดูครับยังมาตามรับไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ใครเห็นฟอร์มแบบนี้ต้องบอกว่าอยากดึงไปร่วมทีมเลยครับสำหรับผู้รักษาประตูของ King Devil
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อีกอบ ยังเคาะกันสั้นๆครับกัดให้ลูกนี้ไม่ดีจังหวะสองยังติดอีกแม่ดูว่าบอลยังเป็นใจครับมาเด้งมาเข้าทางครับ แล้วยกข้ามมาริมเส้นลูกนี้ บอลออกข้างไปแล้ว เสียไปลูกทุ่มให้กับ King Devil ครับ เล ตะบกมาลูกนี้แล้วลื่นนิดนึงจังหวะสอง ครับให้มาทางขวานี่สั้นไปแล้วจังหวะนี้ตัดขึ้นมาแล้วจะไปเองยังติดออกครับ ตัด แล้วให้มาสวยจังหวะนี้ทางซ้ายต้องวนกลับมาใหม่แล้ว หลุดไปได้สามคนจังหวะนี้มีเพื่อนทางขวาแล้วให้มายังไม่ยิงครับจังหวะสองดูผู้รักษาประตูไปขวาตัดขาเลยครับ โอ้แล้วก็สวนกลับจังหวะนี้ ไม่ให้แรงเกินไปอีกครับ ครับ ตัดยังเซตบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับแล้วก็ให้นิติคุณลูกนี้บอล ยังไม่ตรงเครื่องครับบอลมาที่พี่พงษ์ ลูกนี้ดึงหลอกแล้วหลุดเดี่ยวแล้วจังหวะนี้พี่อันยิงไปชนเสาอีกครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับขะแมร์ โอกาสนับรวมๆกันนี่น่าจะร่วมสิบแล้วครับ วอลเล่ลูกนี้ก็ยังไม่โดนครับจังหวะสองแบบรอช้านิดนึงครับ ยังได้ครับขะแมร์แล้วกัดยิงบดลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ ยัดมาลูกนี้ยังไปติด King Devil ครับ ยังเคาะกันสั้นๆอยู่แล้วลูกนี้เสียทุ่มให้กับ King Devil ครับ ทางสนามมีขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับน่าจะเป็น King Devil ครับมายืนรออยู่แล้วครับ จะเปลี่ยนเอาพี่โพออกมาครับ แล้วเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนี่เป็นพี่อาร์มครับ แล้วให้มาเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ขยับพี่ตูนไปเล่นทางขวา
แล้วเข้าทางคาแมงแล้วครับ
แล้วให้เป็นลูกได้เปรียบว่าจังหวะนี้กัดยิงด้วยซ้ายยังติดบล็อกแล้วให้ฟาวล์จังหวะนี้เนี่ย กรรมการมองว่าสไลด์บอลนะจังหวะนี้
ออฟห้ามสไลด์ออฟ
ต้องฟังคำตัดสินนิดนึงครับ
ออฟไม่เอานะ
นี่ครับจังหวะต้องอยู่ในเกมครับอย่าไปเสียสมาธิครับ
ไม้ไม้ตัวขวาไม้ตัวขวา
แล้ว ฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญเลยครับ
โอ้โห
เนี่ยต้องมาดูว่าพาแมกัดกับพี่กอฟยืนที่บอล แล้วปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ พยายามจะปั่นให้มันเข้าสามเหลี่ยมบนครับแต่ว่า นี่ครับ King Devil ต้องอยู่ในเกมของตัวเองครับ
เนี่ยจะเปิดบอลต้อง ออกมานอกกรอบเลยครับ
ลูกเกมตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นรองทางด้านคาแมครับโดยเฉพาะสกอร์ที่ตามที่เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
เออ
ถือว่ายังไม่เพลี่ยงพล้ำครับ สำหรับ King Devil โอกาสน้อยกว่าก็จริงครับแต่ว่าก็ คาแมก็ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกันครับโอ้แล้วให้มาไม่ดีครับจังหวะนี้ โอ้แล้วพี่ตูนหลุดมาทางขวาจังหวะนี้มีพื้นที่ด้วยครับตัดมาทางซ้ายยังได้อยู่ครับพี่เลแล้วยิงอัดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหจังหวะโต้กลับถือว่าทำได้ดีแล้วทางด้าน King Devil ครับ
จังหวะนี้ต้องชมเลยครับพี่ตูนหลุดมาทางด้านขวาตั้งใจเปิดให้เพื่อนครับ การลูกนี้ยังได้อยู่ครับแล้วไปทางแคบยังต้องล็อกกลับมาครับจังหวะนี้ น่าจะได้ฟาวล์ครับแล้วพี่ตูนมีอาการบาดเจ็บครับ
เดี๋ยวต้องดูเพื่อนนิดนึงครับ
เพื่อนข้างสนามเอาน้ำมาให้ได้ครับ King Devil
จะไม่ไหวครับเดี๋ยว
จะเจ็บหนักหรือเปล่าครับเนี่ยครับ จังหวะปะทะเมื่อสักครู่ครับ
ส่งมาใหม่นี่ครับเป็นเฟิร์นครับ
เอาละครับได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับพี่ก๊อฟจะโยนเข้าไปกดดันครับแล้วติด นิดนึงลูกนี้ออกหลังเอาได้เป็น corner ต่อเนื่องเลยครับ
โอ้ครึ่งเวลาแรกนี่เหลือประมาณสักห้านาทีแล้ว
อีก ยังไม่ตรงกรอบครับสำหรับพี่ก๊อฟ วันนี้ผันตัวเองมาเล่นต่ำนิดนึงครับปกติเล่นเป็นกองหน้าครับ
เปิดเนี่ยเป้าหมายได้ให้เฟิร์นครับ
แล้วบางลูกนี้
ก็ต้องระวังหน่อยครับจังหวะเนี่ยครับ
ต้องระวังเลยจังหวะนี้ครับบอลจะออกครับ
ยัง
ต้องระวังด้านข้างครับหรือว่าด้านข้างของสนามครับ
ยังได้ยังยังกันนิดนึงครับ
ถ้ายังไง ใช่ครับจังหวะผ่อนได้ก็น่าจะผ่อนนิดนึงครับ
ส่วนใหญ่ผู้เล่นที่เล่นในลีกเราก็จะเป็นวัยทำงานแล้วครับเพราะฉะนั้นเจ็บมาจะไม่คุ้มครับ
ใช่ครับ
ต้องคำนึงถึงเรื่อง
การใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับ
ใช่ครับ
ฟุตบอลนี่ยังไงแมตช์หน้าก็ยังมีครับ แล้วยกมาลูกนี้
เราให้เล่นต่อไปเลยครับลูกนี้
หลุดมาสามคนจังหวะสองเตะทิ้งออกไปได้ครับแล้วบอลมาเข้าทางคาแมร์ลูกนี้
ผู้จังหวะยิงนี่เข้าข้อแล้วด้วยครับ
นิสกุลแตะมาตรงกลางแล้วง้างเท้ายิงลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ ซึ่งจังหวะเมื่อสักครู่ King Devil หลุดมาถึงสามคนครับโอ้แต่เลือกยิงเองจังหวะนี้นี่แล้วไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ผู้จังหวะยิงนี่ต้องบอกว่าทำได้ดีแล้วแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยครับเป็นทางด้านโกยครับ
ยังยืนที่ถูกเวลาครับไม่จังหวะนี้
ที่ทำได้ดีกว่า
แล้วเฟิร์นลูกนี้โหไม่โดนครับ กัด มาเองครับทางซ้ายนี่เป็นตัวเดินเกมของคาแมร์อย่างแท้จริงเลยครับกัด
แล้วจังหวะนี้ครับ มีอาการบาดเจ็บครับ
มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ
นี่ครับกรรมการต้องเป่าหยุดก่อนครับ
น่าจะย้อนกลับมาให้ฟาวหรือเปล่าครับ นี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับผู้ตัดสินครับ
เดี๋ยวขอให้กลับมาฟาวครับ
ใช่ครับ เอาแล้วจะได้ ลุ้นกับลูกตั้งเตะขึ้นมาบ้างครับสำหรับ King Devil
ลงไปรับกันเยอะทางด้านทำแม่แล้วเล่น
สั้นๆครับ
มาทางซ้ายครับ
แล้วจ้องที่บอลเลยครับนี่คุณดูครับแล้วโดนหลอกไปได้จังหวะนี้เอ้าแล้ว จังหวะนี้น่าจะโดนปลายมือหรือเปล่า
ปฏิกิริยานี่ไหวจริงๆครับลูกนี้
โอ้ปฏิกิริยาไวจริงครับพี่โกจังหวะนี้ยังปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ครับเสียไปเรื่องเตะมุมจังหวะนี้จะโยนขึ้นมาอีกทีครับ King Devil แล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหพี่เฟิร์น
โอ้มาครับตอนนี้ทางด้าน King Devil ครับ จับแล้วเฟิร์นลูกนี้ปังครับแล้วไปเล่นต่อแล้วยิง
แล้วไม่ฟาวจังหวะนี้ เนี่ยจะไปหยุดเล่นไม่ได้ครับสำหรับคอแมร์ครับ ถ้าเสียงนกหวีดยังไม่ดังนี่จะไปหยุดเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียโอกาสครับหลายๆทีมเนี่ยไปหยุดเล่นแล้วเสียประตูมาแล้วครับ
เนี่ยจังหวะหนักกันขอโทษกันนิดนึงครับเนี่ยครับดีครับ
โอ้ต้องเกือบจะโดนเลยครับคอแมร์เมื่อสักครู่แล้วเสียเรื่องเตะมุมอีกครั้งหนึ่งโยนมาแล้ว คราวนี้ไม่โดนใครเลยครับ
โอ้โหสองสามจังหวะที่ผ่านมาน่าจะเป็นทางด้าน King Devil นี่น่าจะได้ประตูขึ้นนำอย่างยิ่งเลยครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับยังถือว่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ แล้วก็
มาช่วยครับ
เราหลบไปสวยแล้วจังหวะนี้แม่ เรา จังหวะสุดท้ายน่าจะโดนผู้เล่น King Devil ออกครับ เตะมุมจังหวะนี้เล่นสั้นเลยการ์ดแล้วหาจังหวะยิงอยู่ลูกนี้ยิงได้แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับหมดเกินไปครับ อยู่ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกแล้วครับแล้วเนี่ยครับมีปัญหาจากลูกตั้งเตะขึ้นมาสำหรับ King Devil เล่นสั้นๆครับจังหวะนี้เนี่ยครับบอกให้เพื่อนขึ้นไปครับแต่ว่าเพื่อนไม่ขึ้นครับมารับบอล เราให้มาให้เฟิร์น
นี้เฟิร์น โอ้โหแล้วนี่ครับเป่าฟาวแล้ว
ยังติดออฟครับแล้วมาเข้าทางพี่ก๊อฟให้มากัดทางซ้ายลูกนี้ไปเองครับมาสุดเส้นแล้ว ปาดเข้าในจังหวะสองยังเก็บได้ครับ King Devil แล้วจะสวนกลับจังหวะนี้นี่ครับให้มาตรงกลางทะลุมาทางขวา
แล้วเฟิร์น ดึงไว้ก่อนครับหนึ่งที ทำชิ่งหนึ่งสองครับแล้วเฟิร์นเก็บได้ครับจังหวะ
จังหวะสองนี่แต่งงานไปนิดนึงครับพี่เฟิร์นแล้วมาที่กัส
โอ้โหแล้ว ปีต้นที่ต้องบอกว่าจัดจ้านจริงๆครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเช้าด้วยนะครับวันนี้
ออกตัวทีหลังครับ แล้วนี่ครับฉลาดครับ King Devil มามาเตะอัดแล้วได้ลูกทุ่มครับจังหวะนี้ ปาดขึ้นหน้ามาออกจังหมุนทิ้งมาได้ครับแล้วเข้าทางคาแมร์ด้วยแล้วจังหวะสอง
หลอกเข้าขวายิงก็ยังติดบล็อกครับแล้วบอลกระเด้งมาทางเฟิร์นพักอกลงสวยครับ
แล้วช้าโอ้โหนี่ครับแม่รอจังหวะนะครับไปนิดนึงครับแต่จังหวะสองยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทดเวลาครึ่งแรกหนึ่งนาทีครับยังพอมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับ
ลูกนี้อ่านนี้ได้เหลี่ยมบังสวยครับ
แตะไปเข้าทางของคาแมร์จังหวะนี้
เราอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ย้ำอีกทีครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับช่วงเวลาแรก
แล้วนิชคุณเมื่อสาดมาตรงกลางลูกนี้ยังติดโอ้ทุ่มเร็วเลยครับมาที่เฟิร์น
โอ้โหครับผ่านมาครึ่งทางแล้วต้องบอกว่า ตามคำที่ขอไว้ทางด้านผู้รักษาประตูนี่ใกล้เคียงเลยครับ
วันนี้ยังแต่ฟอร์มดีอ้าวโอ้โหไม่น่าเชื่อ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในช่วงของเวลาบาดเจ็บแบบนี้ครับแม่แล้วเป็นพี่เฟยครับ เตะฟรีคิกลูกนี้เข้าไปเลยครับไม่โดนใครเลยครับโอ้โห
โอ้โหมาแล้วประตูแรกของ King Devil ครับ
ใช่ครับตอนนี้แม่ขึ้นนำคะแนนไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหฟ้าพิโรธจริงๆครับผ่าลงมาเนี่ยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับก่อนหน้านี้มีโอกาสหลายครั้งว่า King Devil น่าจะได้มากกว่านี้ต้องหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้ครับแล้วโอกาสแบบนี้ไม่มีก็เปิดไปเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าผู้รักษาประตูปัดไม่โดนครับ
โอ้โหช่วงท้ายเกมเลยเนี่ยครับ หนึ่งศูนย์เนี่ยครับโอ้เป็นงานหนักของขแมร์อีกครั้งครับ
ใช่ครับมาเปิดเกมลุกอยู่ฝ่ายเดียวครับแต่ว่านี่ครับ King Devil ต้องบอกว่ารับอย่างอด